สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ J Automotive อีกแล้วนะครับ วันนี้ J Automotive นะครับพามาดูรถคันนี้ครับ Yaris Cross นะครับก็เป็นรถรุ่นนิยมนะครับ ผมพามาดูตัวท็อปสุดครับคุณจะได้อะไรบ้างนะครับกับออปชันนะครับหนึ่งเลยนะผมไปเร็วๆนะฮะคุณจะได้นี่เลยครับไฟหน้านะครับที่มีแถบโครเมียมเส้นนี้นะ เส้นโค้งด้านล่างเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกับรุ่นอื่นนะตัวนี้ Premium Luxury นะคุณจะได้ขอบโครเมียมบริเวณนี้นะครับ สองนะครับคุณจะได้นี่เลยครับกล้องนะครับ Panoramic View ครับหรือว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ ง่ายๆมันจะติดตั้งอยู่ทางด้านหน้ากระจังนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ล้อนะครับ ล้อขอบสิบแปดนิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นปกติเขาจะให้แค่สิบเจ็ดนิ้วนะครับตรงนี้สิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ได้นี้ด้วยครับ เซ็นเซอร์ลมยางครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับที่ได้ ครับล้อสิบแปดนะสองหนึ่งห้าครับ ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ส่วนต่อมานะครับเนี่ยไปดูสิ่งที่ได้เพิ่มเติมอ่ะตรงนี้ก่อน กล้องใต้กระจกก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ให้แล้วก็ไฟ Welcome Light ไฟ Welcome Light เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟส่องตรงพื้นให้นะครับ ตรงนี้จะได้เพิ่มนะอยู่ใต้กระจกมองข้างนะซ้ายขวามีให้ครับ แล้วก็กระจกนะครับ acoustic glass กระจกบานหน้านี่นะครับป้องกันเสียงรบกวนนะ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ ลดความร้อนให้ด้วยนะครับระบายความร้อนให้กับตัวรถนะครับตัวนี้มีความพิเศษกว่าตัวปกตินะครับกระจกบานหน้า แล้วก็หลังคานะครับ Panoramic Glass นะครับตรงนี้มี ยู วี ให้ในตัวนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง ติดฟิล์มก็ได้นะ แล้วก็ข้างในก็จะมีม่านปิดให้นะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเหมือนกับตัวอื่นนะอุปกรณ์พื้นฐานมีแค่ล้อที่ใหญ่ขึ้นมา อันนี้ให้เห็นลายชัดๆนะ ลายมันแทบจะเหมือนกันครับแต่ว่าขยายไซส์ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเซ็นเซอร์ให้นะครับ ทางด้านท้ายครับสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวกล้องบันทึกหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยฝาท้ายธรรมดาแต่ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมี kick sensor ครับ สามารถเตะเปิดปิดได้ครับ ภายนอกจบไปแล้วนะเรามาดูภายใน ในตัวท็อป ภายในในตัวท็อปเนี่ยจะได้ลำโพง Pioneer หกตำแหน่งนะ มัน Pioneer ตรงไหนนี่ครับจะมีโลโก้ Pioneer บริเวณกระจกเอ้ยตัว ตัวครอบลำโพงโทษทีนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวท็อปให้มานะครับเห็นไหมตัว ภายในก็จะมีปุ่มเพิ่มเติมเข้ามาตัวเซ็นเซอร์ลมยางนะครับ ตัวเปิดฝาท้ายนะฮะ ส่วนไฟหน้าออโต้ระบบลื่นไถลพวกนี้มีให้เป็นตัวพื้นฐานนะในตัวพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะหลักๆ ตกแต่งกันเจอคอนโซลหน้าก็ประมาณนี้ หลักๆที่จะได้ก็ประมาณนี้นะครับ ในตัว Premium Luxury อ่าหลังคานะครับ ตัวนี้เป็นม่านนะ พอดีผมไม่ได้มีกุญแจเปิดให้ดู มีม่านสีดำปิดปิดตัวบานกระจกอยู่นะครับ ก็สรุปภาพรวมนะครับ คุณจะได้ล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ คุณจะได้ไฟหน้าแบบนี้นะครับ มีโครเมียมนะครับ ล้อใหญ่ขึ้นนิ้วหนึ่งนะครับ คุณได้กระจกมองข้างที่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา คุณได้หลังคากระจก คุณได้ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็คุณได้ลำโพง Pioneer นะครับ ก็ลองดูครับกับราคาที่ขยับขึ้นมานะครับ คุ้มหรือเปล่านะครับ ที่จะเลือกซื้อตัว Premium Luxury ครับ อยากสุดอยากนั่งมองดูดาวก็ตัวนี้เลยครับ Toyota Yaris Cross Premium Luxury ครับยังไงก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับช่อง J Automotive นะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ